ทุกคนคะ มาช่วยหน่อยนะ ปิดบ่ได้ ปิดได้ ปิด แตกเลยจ้ะพี่น้อง
แตกเลยว่ะพี่น้อง แตกเลยจ้ะ สงสัยต้องเอากล่องใหม่มาละจ้ะ
แม่นจ้ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าเนาะจ้า พ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันกับจังซี้กะแซ่บคือเก่าจ้า มื้อนี้บ่ได้มากินข้าวซุมพี่ซุมน้องเด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้มีไข่หอยจ้าพี่น้อง ไข่หอยเชอรี่สีทองกับไข่หอยเชอรี่สนิม เปลือกสนิมจ้าพี่น้อง แต่ว่าโตเนื้อมันก็เป็นสีทองคือกันจ้าพี่น้อง เนื้อเป็นคือกันจ้า แต่ว่าต่างกันแค่เปลือกจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาแพ็คไข่หอยจ้ะ มาแพ็คไข่หอยซอยกันจ้ะพี่น้อง สิมาพาแพ็คไข่หอยจ้ะ ว่าไข่หอยเฮาสิส่งไปให้ลูกค้าแพ็คจั่งใดจ้ะ มาเบิ่งนำกันจ้า บ่ฮู้ว่าหม่องอื่นเพิ่นสิแพ็คคือกันกับจังซี้กะแซ่บบ่เนาะจ้ะ แต่ว่าจังซี้กะแซ่บสิเฮ็ดจั่งซี้จ้ะ มาเฮ็ดนำกันเลยจ้ะ อุปกรณ์ที่เฮาใช้ก็มีทิชชู่ แล้วก็มีกันกระแทก ตัดเป็นชิ้นพอดีที่สิห่อกับอันไข่หอยของเฮาได้นี่แหละจ้ะ แล้วก็จะใช้ที่เย็บกระดาษเย็บจ้ะพี่น้อง แม็ก แล้วก็มีกรรไกรนำจ้ะ เอาไว้ตัดไว้เล็มส่วนที่บ่งามออกจ้ะพี่น้อง ตัดกระดาษตัด เอาไว้ตัดทิชชู่ ตัดอันนี้ละจ้ะ กรรไกร แล้วเฮาก็มาเฮ็ดนำกันเลยจ้ะพี่น้อง ดึงทิชชู่ออกมาเลย ทิชชู่จังซี้กะแซ่บสิใช้เป็นสองแผ่นจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ไม่ผิด อันนี้แผ่นหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้เป็นสองแผ่นพับกัน ทบกัน ฉีกออกมาสองแผ่นจ้ะ แล้วก็สิมาพับทบกันแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ ฝนตกแล้วพี่น้อง <laughs> ฝนตกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ พับแบบนี้แล้ว เราก็จะเอาไข่หอยของเรา นี่จ้ะ ใส่ลงไปจั่งซี้จ้ะพี่น้อง แล้วก็สิกลิ้งจั่งซี้จ้ะ หมุน นี่จ้ะ ไข่หอยของเฮาก็สิอยู่ในทิชชู่จ้า นี่จ้ะ แล้วเราก็จะตัดออก ทิชชู่มันยาวเกินไป นี่จ้ะ นี่จ้ะ สิได้จั่งซี้พี่น้อง พอได้จั่งซี้แล้ว เฮาก็สิเอาห่อกันกระแทกอีกชั้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง ใส่แบบนี้จ้ะ เห็นบ่จ้ะ ห่อเข้าไปเลยจ้ะ ง่ายๆ จ้ะพี่น้อง แต่เพียงแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดให้ไข่หอยของเฮาบ่แตกเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่แม็กเย็บนี่จ้ะ ทั้งสองด้านแบบนี้เด้อจ้ะ ส่ำนี้ก็ได้แล้วจ้ะพี่น้อง เคยส่งไปให้ลูกค้าหลายเที่ยวแล้วเด้อจ้ะ บ่แตกจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าใช้ได้อยู่จ้ะ แบบนี้จ้ะ สิวางไว้นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ มารังต่อไปกันเลยจ้า นี่จ้ะ ทิชชู่มา จับไข่มาแล้วก็มาวาง นี่จ้ะ หมุนจ้ะ กลิ้งไปเลย ทำแบบนี้ทุกฟองเลยจ้า ทุกรัง เฮ็ดทุกครั้งจ้ะ แบบนี้จ้ะ กันกระแทกมาห่อจ้ะบัดนี้ ใส่แม็กเย็บทั้งสองข้าง นี่จ้ะ ได้แบบนี้จ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อยู่กับจังชี้กะแซ่บเด้อจ้ะ วันนี้น้องอาน่าก็จะมาแพ็คอันนี้ใส่ให้ลูกค้านะคะ นี่แพ็คมาอย่างดี ไป ติดหรือเปล่า
ทำแบบไหนคะ
ทำแบบนี้หรือเปล่าแม่
แพ็คไข่หอยเสร็จแล้วเราก็จะมาลงที่กล่องโฟมอีกทีนึง ทำสวยมากเลย จ้ะ เรียงแบบนี้นะจ้ะพี่น้องจ๋า ทำเหมือนน้องอาน่าทำนะคะ
มันสูงเกินไปหรือเปล่า
แล้วเราก็จะปิดฝากันเลย
ทุกคนคะ มาช่วยอาน่าเร็ว ปิดบ่ได้ ปิดได้ ปิด อู้ แตกเลยจ้ะพี่น้อง
แตกเลยว่ะพี่น้อง แตกเลยจ้ะ สงสัยต้องเอากล่องใหม่มาละจ้ะ
แม่นจ้ะพี่น้อง
กล่องใหม่มาเปลี่ยนแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ปิดจ้ะ บัดนี้ได้บ่ ได้ละจ้ะ
ค่ะ อาน่าปิดได้แล้วค่ะ นี่ ตอนนั้นปิดไม่ได้นะ ตอนนี้ปิดได้แล้ว วันนี้ก็สิฝนตกเด้อจ้าพี่น้อง ก็สิเอาใส่กล่องแล้วเด้อจ้า ตอนนี้เอาใส่กล่องแล้ว เดี๋ยวเฮาสิเอาอันนี้ก่อน อ่ะ เอาขาทับเลย อีแมว แม่มาช่วยลูกแด่ สำหรับคลิปนี้น้องอาน่าก็ต้องขอลาตัวไปก่อนเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวให้แม่จ๋ามาช่วยก่อนเด้อจ้ะ ได้แล้วทุกคน ทำไม ทำไมมันหมุนปุ้ยปุ้ยขนาดนี้เนี่ย
ไข่หอยของเราก็แพ็คลงกล่องเสร็จเรียบร้อยจ้า